สวรรค์แบบเทพนิยายที่มีอยู่จริงบนโลกมนุษย์ที่คาเฟ่ร้านนี้จังหวัดเชียงราย คุณดูสิคะ
ว้าว
ยินดีต้อนรับเลยค่ะร้านลลิตา คาเฟ่บรรยากาศว้าวเหมือนอยู่ในเทพนิยายเหมือนหลุดเข้าไปในแบบ
จริง
Alice in Wonderland อะไรอย่างนั้นเลย
Oh my god
ร้านนี้ย้ำชื่ออีกครั้งชื่อว่าร้านลลิตา คาเฟ่นะคะเป็นคาเฟ่เปิดใหม่นะคะอยู่ใกล้กับวัดห้วยปลากั้งอยู่ที่ตำบลริมกกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายเหล่านักท่องเที่ยวเนี่ยมาแล้วต้องแวะมาถ่ายรูปกันเพราะว่าบรรยากาศที่นี่มันน่าหลงไหลชวนเข้ามาเหมือนอยู่ในสวรรค์มีน้ำตกมีหมอกมีควันแต่ว่ามีค่าเข้าชมอยู่ที่ผู้ใหญ่นะคะหกสิบบาทเด็กสี่สิบบาทจะได้เป็นค่าปรับปรุงสถานที่เขาซึ่งตั๋วบัตรของคุณน่ะสามารถนำไปแลกซื้ออาหารและเครื่องดื่มได้เต็มราคา
ครับ โอ้โฮ มุมนี้
ไม่ใช่ว่าแบบคุณซื้อแล้วจ่ายเปล่านะ
อืม
เออ
คุณไปแลกเป็นส่วนลดอาหารได้เลย
ดี
ค่ะ
ที่ร้านมีทั้งอาหารคาวอาหารหวานเครื่องดื่มต่างๆหลากหลายทั้งชากาแฟอิตาเลียนโซดาก็มีและแน่นอนว่าวันนี้ทางร้านเขามีโปรโมชั่นดีๆมาฝากด้วย ตั้งใจฟังนะจ๊ะ
ครับ
เมื่อคุณซื้อเครื่องดื่มโซดาหนึ่งแก้ว
เออ
รับฟรีทันทีอีกหนึ่งแก้วไปเลยบอกเลยว่าโปรนี้ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนนะคะสามสิบเอ็ดสิงหาคมไปเลยจ้ะ
เออ
เครื่องดื่มโซดาซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะบอกว่ามาจากรายการตลอดข่าวรับโปรโมชั่นดีๆยาวไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคมเลยใครอยากจะไปเที่ยวร้านเขาเปิดทุกวันนะคะแปดโมงเช้าจนถึงสามทุ่มหมายเลขโทรศัพท์ด้านล่างเราขึ้นไว้ให้เรียบร้อยแล้วค่ะหรือจะเป็นเพจ
ครับ
Facebook ของทางร้านก็ได้นะค
โอ๊ย
อื้อฮือ
ะ
น่ากิน น่าทานน่าดื่ม
มันสดชื่นอืม
เนาะ
โอ้โฮดูค่ะมีโปรด้วยนะ
โอ้โหอาหารก็เยอะแยะหลากหลาย
ครับ